สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนมาทำคองแคงมะพร้าวอ่อนกะทิสดนะคะ ท็อปปิ้งด้วยขนุนค่ะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าสุดยอดเลยค่ะ เราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบในการทำคองแคงกะทิสดมะพร้าวอ่อน ก็มีแป้งมันสำปะหลัง มะพร้าวอ่อน ใบเตย งาขาวคั่ว กะทิกล่อง น้ำตาลทราย สีผสมอาหาร แล้วก็น้ำแดงเฮบูบอย ท็อปปิ้งด้วยเม็ดขนุนนะคะ เรามาดูขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกยายอ้วนก็จะมาทำแป้งก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดๆเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกนะคะ ต้องน้ำเดือดๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเขาเนียนเลยนะคะ นวดก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่อ้วนก็จะใส่สีนะคะ ใส่สีม่วงก่อนนะคะ ชอบสีเข้มก็ใส่เยอะนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ ยายอ้วนก็จะมาทำสีเขียวนะคะ นวดให้เข้ากันนะคะ สีเขียวยายอ้วนก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะไปทำสีแดงนะคะ ยายอ้วนก็จะมาทำสีแดงนะคะ สีชมพู น้ำแดงก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ยายอ้วนก็ทำเสร็จแล้วนะคะ เฮบูบอยก็จะได้สีชมพูอย่างนี้นะคะ น้ำเฮบูบอย ขั้นตอนต่อไปยายอ้วนก็จะไปทำตัวของแข็งนะคะ ยายอ้วนก็จะมาปั้นเป็นตัวของแข็งนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบตัวใหญ่ก็ ตัวทำใหญ่ๆนะคะ ก้อนใหญ่ทำแป้งใหญ่ๆ ถ้าใครชอบเล็กก็ทำเล็กๆ ใครชอบเสร็จเร็วๆก็ทำใหญ่ๆ นั่นนะคะ นี่อ้วนขอตัวไปทำให้เสร็จก่อนนะคะ พอหม้อร้อนเราก็ใส่ ของแข็งลงไปเลยนะคะ เขาลอยขึ้นเขาก็จะสุกนะคะ พอเขาลอยขึ้นมาเราก็ต้มต่ออีกประมาณ3 นาทีนะคะ เพื่อจะให้ตัวคองแคงเขาสุกดีค่ะ พอครบ3 นาทีเราก็ตักออกไปแช่น้ำเย็นเลยนะคะ แช่น้ำเย็นเลยนะคะ เราก็จะมาต้มสี เขียวต่อเลยนะคะ ใส่สีม่วงลงไปด้วยด้วยค่ะ เพื่อความรวดเร็วและทันใจ จะต้มจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมานะคะ พอเขาลอยขึ้นมาก็ต้มต่ออีก3 นาทีนะคะ พอต้มครบ3 นาทีแล้วก็ตักใส่น้ำเย็นเลยนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ มันจะได้แบบนี้นะคะ แช่ในน้ำเย็นไว้นะคะ เขาจะได้ไม่ติดกัน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาต้มน้ำกะทิกันนะคะ กะทิ2 กล่อง กล่องเล็กนะคะ ก็จะประมาณ500 มิลลิกรัมนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับได้นะคะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้เขากะทิเขาแตกมันนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปเลยนะคะ ตัวของแข็งลงไปเลย ใส่งาลงไปเลยนะคะ งาที่เราคั่วไว้ ปิดเตาเลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ คองแคงมะพร้าวอ่อนกะทิสด น่าทานไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ